ไปเอ้ย ชาติหน้ามีจริงอะ ขอให้คนเป็นพี่เป็นน้องกันใหม่ กูรักมึงมากมึงเป็นพี่ชายกูอะ เก็บกูกั้นมาตลอดกูไม่ไหวจริงหนักอกชิบหายเลยไม่รู้เรื่องอะไรของมึงเนี่ย ข้อเสียมึงนะถ้ามึงบอก บอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องนิดนึงมึงไม่น่าจะตายหรอกบอกให้ไอ้เหี้ย คนดีๆมึงอะไม่สมควรต้องมาตายแบบนี้ไอ้เหี้ยตายเพราะคนที่มึงรักเนี่ยไอ้สัตว์โทษโทษ
เรากำลังไปมันไกลจนแทบมองไม่เห็น บางครั้ง วันที่ฉันอ่อนแอจนหมดแรงหันหลังก้มหน้ายอมรับมัน มันและเดินหนี เหนื่อย
ก็พักเอาแรงให้ดีเสียก่อนหากมึงเดินไปกูเดินตาม
แม้วันใด ผมจำไว้ให้ดี มึงยังมีกู กอดคอร่วมเป็นร่วมตายจนหัวงอก แบ่งปันเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ ชีวาวาย กอดคอร่วมเป็นร่วมตายจนหัวงอก แบ่งปันเรื่องราวมากมายต่อจากนี้ รวมสุขรวมทุกข์รวมฝัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกัน ตราบจนถึงวันนั้นจบจนชีวาวาย แม้วันใดที่โลกใบนี้ไม่มีพี่ แม้วันใดที่
ยังไงก็ ขอให้กายตายมึงขอให้มึงขึ้นสวรรค์นะ ขอให้มึงไปอยู่ในที่ที่มึงไม่ชอบนะขอให้ไปอยู่ที่ชอบของมึงอะอยู่ในโลกของมึงอะ แล้วก็ขอให้มึงมีความสุขเหมือนตอนที่อยู่ในโลกของกูก็เหมือนกันนะหมาย ชาติหน้ามึงก็ นี่ก็เป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิมนะขอให้เจอกันนะไหม ขอบคุณทุกคนมากครับ
ลำดับที่หนึ่ง นายธเนศร เซอัน ผู้วายชน สอง นางสาวสุดารัตน์ เซอัน ช่วงชีวิตวัยเด็ก หลังจากที่ใหม่สูญเสียบิดา เนื่องจากอุบัติเหตุ นำพาความเศร้าโศกเสียใจอย่างมาก ใหม่มีอายุเพียงเจ็ด ปี ทางปู่และย่า คือนายประทีปจรกิ่ง และนางดวงพรจรกิ่ง ซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ได้รับอุปการะเลี้ยงดูใหม่ เหมือนลูกชายอีกหนึ่งคนในครอบครัว โดยมีนางสาวศิลประภาจรกิ่งเป็นพี่สาว และนายศักดิโชติจรกิ่งเป็นน้องชาย เติบโตมาด้วยกันด้วยฐานะครอบครัวปานกลาง ปู่และย่าได้เลี้ยงดูใหม่เป็นอย่างดี อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี ขยัน ขันแข็ง ซื่อสัตย์ และอดทน และย่ายังได้นำพาใหม่เข้ารับการอบรมธรรมะ อุปธรรม ทางพระอาจารย์ จี้กง และพระแม่กวนอิม โดยมีคำสอนให้เป็นคนดี มีความกตัญญูกตเวที ใหม่ จึงมีอุปนิสัยที่สุขุมนุ่มลึก เป็นสุภาพบุรุษที่มีมารยาทดี แต่ก็มีความร่าเริงขี้เล่นหยอกล้อ ทำให้คนรอบข้างรักและเอ็นดูมาตลอด ใหม่จึงเป็นที่รักของทุกคน และยังขยันช่วยย่าขายของอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย จึงเป็นที่รักของคนละแวกบ้าน รวมทั้งพี่น้องเพื่อนฝูง ด้านการศึกษาระดับชั้นอนุบาลศึกษาที่โรงเรียนบ้านขุนศรี ตำบลบุพาม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ระดับชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนวัดคลองปลัดเปียง ระดับชั้นมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนภูลเจริญวิทยาคม และศึกษาต่อที่โรงเรียนขยายโอกาสจนจบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ช่วงหนึ่งของชีวิตได้รับใช้ชาติเป็นเวลาสองปี โดยประจำการเป็นทหารอากาศดอนเมือง เมื่อปลดประจำการได้บวชเป็นพระทดแทนบุญคุณบิดามารดา ประพฤติตนตามคำสอนของพระชินวรสัมมาสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ได้หนึ่งพรรษา ด้านครอบครัว นายธนาสันเตอั้น ได้สมรสกับนางสาววรรณพรหลักแหลม เป็นระยะเวลาเจ็ดปีไม่มีบุตรด้วยกัน ด้านนิสัยเป็นคนอัธยาศัยดี รักครอบครัวพี่น้องตลอดจนเพื่อนฝูง มีความกตัญญูกตเวทีขยันขันแข็งในการปฏิบัติงาน ชอบช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มใจไม่หวังผลตอบแทน จึงเป็นที่รักของครอบครัวและเพื่อนๆเป็นอย่างมาก ด้านการงานได้เข้าทำงานณบริษัทบริดจสโตนไทยเมนูแฟคเจอริ่งประเทศไทยจำกัด เป็นระยะเวลาประมาณสิบปี มีรายได้มาดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้เสียชีวิตลง โดยการ โดยผลการชันสูตรของแพทย์ได้ระบุการเสียชีวิต คือ กระสุนไปทำลายสมอง สิริอายุรวม สามสิบสาม ปี การจากไปแบบไม่มีวันกลับ เป็นผลแห่งความโศกเศร้าเสียใจให้แก่ญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก และต่อไปนี้คณะเพื่อนๆของผู้วายชนจะขอมอบบทกลอนแทนใจ ให้แก่ผู้วายชนนายธนาคารใจอั้นหรือใหม่ของพวกเรา ได้โปรดรับฟัง
ไม่ใช่ของใครหมด ไม่ปรากฏว่าใครเป็นเจ้าของ ขอขอบคุณแขกมีเกียรติทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลามีค่าของท่านนะครับมาร่วมการไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชนนะครับด้วยบารมีพ่อโตวัดบางพลีพ่อมลือวัดหนองแดงและหลวงพ่อเพชรวัดคลองประเปียง ผิดพลาดประการใดขออภัยณโอกาสนี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเชิญแขกผู้ นิมนต์พระคุณเจ้าที่มาเยี่ยมศพนะครับขึ้นวาง นิมนต์เลยครับ ขึ้นบันไดด้านทิศเหนือและทิศใต้นะครับลงบันไดด้านหน้านะครับ ญาติญาติของผู้วายชน ยืนต้อนรับแขกแจกของชำร่วยแล้วกล่าวขอบคุณแขกที่มาในงานนะครับ เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญวางดอกไม้จันทน์ขึ้นบันไดด้านทิศใต้ก็ได้นะครับแบ่งเป็นสองบันไดแล้วลงด้านหน้านะครับ เรียนเชิญครับแขกผู้เกียรติเรียนเชิญครับ หลบทางให้ขึ้นมาวางดอกไม้จันทน์ด้วยครับเว้นช่องให้แขกที่วางดอกไม้จันทน์นี้ครับนักข่าว เว้นช่องไว้นิดนึงครับให้เดิน ขอบคุณครับ